เนื่องจากโรงเรียน มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการ ปกป้องนักเรียน ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ซึ่งเป็นสารเสพติดเบื้องต้น คุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่ รวมถึงการลดปัญหาและผลกระทบ ที่จะเกิดขึ้น ดังนั้น โรงเรียนโนนหันวิทยายน ต้องเป็นเขต ปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย และปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ติดป้ายโรงเรียนเป็นเขต ปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย ด้านหน้าโรงเรียน ในจุดที่เห็นชัดเจน และห้ามไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในโรงเรียน ข้อสอง ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่สูบบุหรี่ ประพฤติตนเป็นแบบอย่าง ที่ดีแก่นักเรียนว่า โรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายและเลิกสูบบุหรี่ สาม จัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เรื่องบุหรี่ บูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งในและนอกหลักสูตร ให้ลงโทษนักเรียน ที่มีบุหรี่ในครอบครองและนักเรียนที่สูบบุหรี่ ตามระเบียบของโรงเรียน ว่าด้วยการลงโทษนักเรียนพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และแก้ไขพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ คัดกรอง นักเรียนกลุ่มเสพ กลุ่มเสี่ยง ห้า คณะกรรมการเฉพาะกิจที่เกี่ยวกับบุหรี่ คัดกรอง เฝ้าติดตามควบคุมนักเรียน กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพและดูแลกลุ่มปกติอย่างเข้มแข็ง หก ให้ความร่วมมือกับโรงพยาบาลสถานีตำรวจ องค์กร ชมรมต่างๆในการจัดกิจกรรม รณรงค์เพื่อ การไม่สูบบุหรี่ และข้อเจ็ด ให้รางวัลยกย่องแก่ครู บุคลากรการศึกษานักเรียนที่สามารถลดละเลิกบุหรี่ ประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายประเวศ เทศเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนโนนหันยายน